นี่คือทางเหนือของประเทศอังกฤษนะคะ เกาะหนึ่งที่เรียกว่าเวลจ้า ทางเหนือสวยมากเลย Very beautiful. Oh my god. มาเด้อหมู่มาเด้อหมู่มาเที่ยวนำกันเด้อ สวยมากเลย สวยมากเลย มาเที่ยวด้วยกันนะคะ มาเที่ยวด้วยกันนะคะ สวยมากเลย สวยมากเลย ฝนกำลังจะตกจ้า ฝนกำลังจะตก ตรงไหนที่เป็นคอนเทนต์ได้เราก็ทำไปจ้า Good view. สวยมากเลยค่ะ สวยมากเลยค่ะ
Get on the other one.
Yeah, I like that way. สวัสดีค่ะ